มาแล้วคนนี้ ซอยกันซอยกันลูกเอ้ย อืม เจ็บใส่กระเป๋าแล้วไว้ทุกคน หอยเก็บมาแต่ภูเหรอหอยนี่กัน กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaคือเก่าทุกคนเลยสบายดียามเช้าทุกคน มื้อนี้ก็อากาศถือว่าบดฟ้าบดฝนอยู่คือฝนที่ตกแต่ก็ยังบ่ตกทุกคนเลย อ่ะมื้อนี้จะพากันเดินทางไปนามาทุกคนเลย ไปหาปลูกมันปลูกเม่นก็เพราะฝนตกเลย ก็ฮอดฤดูกาลปลูกมันบัดนี้นะ ก็มันตอนนั้นมันแดดปลูกไปก็อย่ามันเสร็จกองดอง ก็เลย ฝนตกจังปลูกมาหาตักน้ำตักในก่อนทุกคนเลยอ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งBaoThamในเด้อทุกคนเลย มาตักน้ำกับน้ำฝน
สบายดี
ตักน้ำไปกินคนเลยเอาฝาตัวนี้เหี่ยบ่เนี่ย
ยังไม่มีฝา
เออ โอ้ขัดเขตดิ ต่างกันปะ
ไปดี
เตรียมไปนา
ไปหน้าเลิกเฮามันนี่
แล้วไปทางพุ่นแล้วไปไปนำไปส่งให้บาสินวลพร้อมให้เรามาเวแบกเอาอยู่ทางเวฮะ
ไปมาบอก เออให้เราไปเอา
พอกลายไปด่านนี่อืม
ป่าไปเดินหน้ากับเอิญแล้วเอาเอาเพอนางนี่นะ
ซอกอันนั้นไหมแนวนางไหม ศาสตร์นะวะ อ่านี่นะ เมื่อคืนนี้มาเก็บอึ่งเนี่ยซาวโตพะนะอ่าเมื่อคืนนี้อึ่งหนวกออกเมื่อคืนมันนะ ฝนบ่ตกแล้วอึ่งหลักออก
ไปไปไปลูก
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ลงบัดนี้สู้
ลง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 หมดเลย
ผ้าเครื่องผ้าคล้องลูกอึ๊บ
ก็สิมาฮอดเหงา
จนเหมือนหนังอะ สมาบ้านบึง
โพด ฮอดนี่ก็ขึ้นมาโลดได้เพิ่นนี่ก็ได้
ขี่รถดำกะ
อืมมันเฝ้าเถียงเลยนะ
เอาจูนอ่ะป้อนมาให้ไปเออเอาไหม
เอาพองอยู่นี่บอกแล้วมันจับมือเฮา
เรื่องเพิ่งมีนั่งเพิ่ง
มันออกมาแต่นี่ได้อืม
เร็ว
เพิ่ง
กินละ
แต่ของแซ่บคน อืม มาแงวมาแงว เอา ปลาแดกเอามาบ่ โซ่มาแงวกินมื้อสวยนี่ แซ่บคนไหน โอ้ หกเป็นหกเถียงกัน ปอพี่เลิศนี่ปอน อึ้ง อึ้งเห็ด ก้อยกินมื้อสวย ปิ้งก้อยอึ้งนี่กะ
ค้างไว้ค้างไว้
ขาวไปเถอะ
นี่นี่นี่ อ่าทำนี้หน่อยเนี่ยพอดีงามอีน่าเนาะ
ได้เห็ดละ
เห็ดทะได้มาก
บ้อง
ได้แล้วหาเห็ดแพงได้เด้อวะ
ต่อเถอะหมกม่วงม่วงเอามาใส่เรามาใส่นอนในม่วงกกล่องนี่
หมูเขาเฮ้อห้องเฮ้อผิดข้าว
เขาเหอะเขาห้องเหอะ เสียห้องเหอะอืม
เป็นส่งเสียสิไปห้อง
แม่นกันบะม่วงเราสลายนี่ แล้วขังไว้อึ้งเลย
โอ้โหข้างทางพวก
ขังไว้ อ่าน ขังไว้ปิ้งปิ้งเห็ดก้อยมันสวยเนาะ
จอย
ลองเปลี่ยนเมนูใหม่พอได้กินได้เพียงเมนูก้อยนี่
โอ้ ยห่าวลงลงสิ
อึ้ง
อะ จะปีงแม่ไม่สินับ
เห็ดบดคนนะ อ๋อตัว เห็ดบดกำลังออกคนเลยนะ แม่เฒ่ากำลังไปหาอยู่
พอพออีเม
แม่เฒ่ามาแต่หาเห็ด เทเลย ปอเต็มกระตา
คนที่เขามาเอาฮะ คนที่เขาเห็นฮะ
อืม สันที่แกงมาสวยนี่ พี่พี่ในในพี่นะปอ
แดดถือมันกระด้างแล้ววะ
เต็มกระตาเลย พอดียังอ่อนอยู่เนาะ
ตกยางใช่
ยังอ่อนเลยนะปอ ตัว
อืม
โอ้ไปขายได้ละแสน
หอดไก่มาสองแสนห้าพอ
อืม
อ่ะเพื่อสนใจมาแล้ว
มื้อแรงคนแล้วจะไปช่องเขา
อืม แมลงไปส่งให้เขาแมลงนะ
เมื่อยปะนี้
แกงกินเท่าน้ำมันสวย
ยางมากับพ่อแห้งแล้ว
อืมหลายหลายว่า
มันมีน้ำกึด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 
โอ้ยอีน้าเอาหมดแล้วคนวะ
อืม
น้ำกึดกึดกึด
มือ อื่นนี่แห้งออกหลายมืออื่นนี่นะ
อื่นจะไปหา
มันแดดมันแห้งอะเด้
อืม
น่าอังน้อยน้อย
มะม่วงก็เต็มมะม่วงกันนะ
จะงามเลย
น่าอังน้อยน้อย
มันกำลังจูมผู้ดีกินแซ่บจำเนี่ยนะ
พอดีกินกันนะ
หอนละมันคนนี้ หอนละมันเก็บลงปลูกแล้วบัดนี้ ที่ปลูกบ่ได้ปลูกตั้งปลูกติ้งดอกคนนี้ คนฝังนอนไปธรรมดาแหละ ว่าเขาบ่ได้ยกล่องเลย ดินเพียงธรรมดา พาถ้าปลูกมันได้ปลูกมันมาเห็นเห็ดคนนะ งามเป็นงามเลยนะกำลังอ่อนๆอยู่ ตอนสวยๆค่อยมาเก็บเอามันบานก่อน ให้บานตื้มหน่อยก่อน ซอยกันซอยกันลูกเอ้ย อืม
ไว้
เจ็บใส่กระเป๋าแล้วไว้ทุกคน เหลือน้อยเดียวเนาะ
ตัวมันตายมันเกินนะลูกเอ้ยเบิ่งแน
แล้วก็ย่างอันอีกให้หมองไม้อันนี้ปลูกแซม
่
ปลูกแซมต่อก้นหน่อน้อยหนึ่งนี่ แล้วแล้วซ้ำแล้ว อืมป้อนก็เป็นเวียกได้เมื่อสุนมให้กินแล้วนี่
เอาไว้จ้ะ
เวียกนี่ผู้ใหญ่บุกินยาแล้ว
อืม
<laughs> เด็กน้อยกินยา มาป้อนเนาะ เอานมปองไงปองน้อยป้อน ฮะ
เอานมไปดูละ
เอานมเพลอ
เอาน้องแก้ว
นมแก้วอ่านมแก้วพุ่นนะ อืม
แก้วหนึ่งสิบสองพันเฮ้ยจะสูสิบห้า
ซ้ำ ตอนนี้นี่ได้ปลูก ปลูกนอนนะคน นี่ อืม ตรงวันนี้ออกก็ออก อืม ตกเลย ไป พักผ่อนก่อนเถอะนะ มาจกลูกเธอจกนะ สวยละ
สมองความเข้าใจนะ
ทอดเอาใบอันนั้นแน่
ฮะซีเตอร์ เป็นเรื่องพอน
นะ
เอออันนี้ไปเห็นยังนี่ หยิบแกงหน่อไม้บ่หรือบ่ อืมเพื่อนเมียง ปีดิน
มาตะมูกเหรอ
หวานตะมูบ ต้มหยวกกล้วยให้หมู เป็นกกล้วยซอยๆแล้วก็ต้มใส่กับข้าวสาร ให้หมูกิน ลืมเก็บเห็ดแวะเก็บเห็ดก่อน
พอเออ
เติมกัน ท่านปั้นเข่าละอ่า
เออปั้นพูนก็ ได้กินข้าวหรือท่าแกงเห็ด
อืมครับไข่
ไปแกงเห็ดกินเนาะ แกงเห็ดกับปิ้งอันอึ่งเห็ดก้อย
เคยกินง่าย
ก้อยอึ่งก็
เป็นไหมเฮ้ยพี่เนี่ย
ปิ้งอึ่งกันคนเลย สิลองปิ้งและก้อยเบิ่งดู เห็นนั้น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าก้อยแซ่บว่าปิ้งสุกแล้วจังก้อยว่าสิลองมันก็ ครั้งแรกได้ก้อยอึ่งเลย หนีบซะก่อน ก้อยแม่ไข่เราได้ก้อยนะ นี่แซ่บ ตอนนี้ก็ได้ปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนนะ มีแต่รอถามมันสุกก่อน ให้มันสุกเข้าไปฟักฟักฟัก มันสุกจังฝักมันแหลกๆฝักแล้วจังก้อยมันค่อยแซ่บคนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าเมนูก้อยบ่ทำมันจะเป็นได้กินบ่ทุกคน ก้อยอึ่งคนนี้ แกงเห็ดก่อนคนนี้ เคลียร์เจียวออกไว้นอกก่อนอื่นกะ เอาแกงเห็ดข้าง เคลียร์ไว้แจงพุ่นแหละ
หมาก็จะกินข้าว
เห็ดหมองกายนี่ เห็ดหมองกายปิ้งนี่ เออ อืม
อุ้ยเวยานแฮมนะเป็นจะบะได้ชูหรือใช่
แกงเห็ดนี่กะ อันยังใส่เธอที่นี่
ซึ่งก็ซื้อบักสะแงะก็คือเป็นนวลยังก็ส้มเบอร์บักติ้ว โอ้ยจะเป็นผู้เฮา
น่าจะสุกแล้วคนนี่ ใส่หอยพร้อมได้โกแกกโกแกกนี่ หอยเก็บมาแต่ภูละหอยนี่กะ หอยหอม หอยหอมสองหน่วยสามหน่วย อึ่งก็สุกแล้วต้มปิ้งอึ่งกะไปฟักก็
คือเลยละจากกันจำฮะตัวเลยเยอะแล้วก็ไปกินผู้เดียวเวลามันมูกินแล้วก็กินน้ำมูอี
เดี๋ยวนี้โลดบ่
เขาจะจังจัง จังจังเนาะจังฟ้างจ่อยเอ้ย
มูกินแล้วแล้วแล้วเด้อ
บอ
มันมูกินมึงก็กินน้ำเขาอีกนะ
นี่
ถ้ามูกินกินอีกว่ามูกินกินอีกเจ้ากินเบ่เลย
ยังไม่หมด
จอย
แต่ไข่คนนะ
จอยขี้ชมอีก
อืม
น้ำมะนาวมีฮะคันคันชมคันชมมะนาวฮะ
ไปวิ่งไม่เลือกเอาหน้านะ
หมดน้อยเฮ้ยผู้
ไข่มันคนเลย ไข่ใหญ่ๆเลยนะ
โอ้โห
ครับ สับสับตะกอนบ่ ต้องเฮ็ดมุนไปก็ได้เนาะ ตอนตอน
ถ้าไปต่อไปต่อไปให้เพื่อนละมุนนะอ่ะ ซื้อนี่
อ่านะ
น้ำยาไม่ใช่เลยน้อย น้ำมันนะ
หอมอีก
ที่แท้เลยด้วย
ใกล้กับทีเลียวกูก่อนนะ ใกล้ทีเลียว ไปผ่าได้แต่ใส่เมาเดือลูก เห็นสิเด้อ
มานำนะ
มันแกเฮ็ด
น้ำร้อนสิโอ้ย
ใช้น้ำหลายโพด
เอาเช็ดมันเลยนะ ไป กินเอามากินนะ เชิงป้อนป้อนทางป้อนตึ๊บ
กินบ่หอมๆนี่ป้อน
โอ้ย
ได้จี้ได้ป่ะ
อ่านยังอ่ะเด้ลืมเลยเด้
จี้ไหม
แกนี่แกนอนไปนอนอยู่เนาะยา
อ่ะอ่ะ
นะป้อนที่นี่เปล่า ง่ายมา มันจะเอาโอ้ย
ว่านะตรงนี้แล้วก็
มันจะเล็กน้อย
โอ้ยผู้ใดห้ามแล้ว
แล้วกูจะกูกูจะโทษความหน้านะปอเดอร์
มึงไปไล่ไป
เจ้ย
อืม
เอากี้มากินสิ
น้ำใจแท้ แซ่บอยู่บ่
จับจัง นะ เดี๋ยว
อย่าให้อย่าให้เรื่อง
เจ็บอยู่หน่อย กูเห็นแล้วกินนะ
น้ำมันก็ชิมเนาะ
อีตอนนั้นเนาะ
เขาจะกับน้ำมัน
อืม เฮ้ยถ้วยหนึงเนาะแกงเห็ดนี่กะ
พอดีแซ่บ
แกงแต่เห็ดหอมทุกคนเลยแซ่บขนาด ไม่น้ำหวานใส่น้ำจากหลายพูดจังหน่อยละ
น้ำหนาว
เอาไว้สดเอาไว้สด
เอาไว้สดบ่อืมสดหมดเด้อเจ้าเด้อ
จังแซ่บ
ส่วนนั้นอึ่งเขาก็เรียบร้อยแล้วคนนี่
เอาเลย
นี่ ใส่เกลือใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วนี่กะ ผักหอม เดี๋ยวทอทาน น้ำน้ำฝนนั่นจี้เผ็ดมากก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยขลุ่น จี้แล้วบ่นะ
จีเลย ข้าวโพดหมดบ่ยาย
ได้สองงาน
เอาทุกคนนะ เคี่ยวของนาวใหม่เห็นดอก ถามมันมีแล้ว
อยู่ในตู้นะเจ้มึงโทรละ
หาข้าวคั่วอยู่
นี่แต่มะนาวอยู่ในนั้นแหละนะ
ไป
คือว่าพกเสียงยังไงจ้ะ
พกข้างพกง่า
แล้วนี่
เอาปูด้วยจ้ะฝาอยู่ในนะมีปะ
มีแต่เบอร์ใหม่ๆเจ้าเอ้ย
ตกไม่ได้เอาออกมันน่ะ
ไม่แกงจิบ
มื่ออื่นแกไถมาเอากระตุกมันนะ นี่บอกกระเป๋านั่นนะได้ได้กระเป๋านี่ไหม
ผมมีข้าวคั่วซะโทษเลยบ่ใส่อันนี้กัน
ได้ปะครับ นะครับถอดไปดู
อืม
น้องมอง
ได้ข้าวพันน้ำยา
มองแมว
เอา ขึ้นช่องส่งไปแล้วเนี่ย
จะกินข้าวแล้วลูกมาแล้ว น้องมอง
เอ้ยหวานมันมันกินมันแล้วบ่จ้อย
อืม ถือว่าเรียบร้อยทุกคนเลย ก้อยอันนี้ก้อยอึ่งนี่
กินมันแล้วบ่เฮ้ยหวานมันนะ
มาเวนแตะได้ลูกไอ้เหี้ยมันนะ
เฮ้ยหวานมันขี้พันมันกินมันแล้วบ่
มันเลย
เป็นในนี้ทุกคนเลยเสียด้วยข้าวคั่วมา
หวานมากเลยหวาน
อย่าผาลูกอย่าผามันฮ้อนลูก จับไปมา
อันนี้
อืมกู
จับไปลูกเฉลยเลยโพ่นะมาได้
มาได้มาได้มาได้
เยอะ
เอามาทุกคนเลย
อันนี้อันนี้
กินข้าวง่ายเหมือนกัน ก้อยอึ่งกับแกงเห็ดมานี่นะแซ่บๆ
อ้าวจอบมันชู
จะนำ น้ำแซ่บ
กินข้าวกับต้นไม้มานี่
แก๊กเนาะ
หอย
อ้าวพอเจอห้อย หาหลักแล้วหาไม่เห็น พูดจื่อห้อยหาเฮาแน่
แก๊กเลย
หาเฮาแน่
แก๊กเลย
หมดแล้วหอยชีนวล
ลองมึงดู
หาเฮาแน่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก้อยอึ่งครั้งแรก
แม่
อืม
เอาแน่
แต่บอก
งอ
เอากูแม่ เอาให้กูแม่แม่ เอาหากูแม่
หาหอยกับไปหาป่าไม่ทนหมดแล้ว
เอาให้กูแม่
หาหอยมาหาหอยอยู่ถ้วยฮะ
จางปะเนาะ
จากน้ำพุแกงแล้ว
หาแม่ หากูแม่
ป่ามันกินมังเงี้ยวอยู่
เอาแม่ เอากูแม่เอากูแม่
โอ้ยนะหอยพวกเดียวแม่
อืม
เชิญ
ข้างงานได้ได้ปันคนหมันหอยใช่แม่ว่าหน่อยๆมันเจอก็
ลองแกงเห็ดก่อน
โอ้บอกที่มัน เออได้
อืม
ไม่จิ้มนะกว่าหอยหอมหน่อยๆนะ
เออได้ก
ห้ามลูกห้ามเลย
็
เช็ดเลย
เนี่ยอยากเตยเตือนนั่นแหละกินข้าวกัน
ข้างงานเลย
เดี๋ยวขึ้นมาห่อดฝาดป้ากินไข่สนุก
<laughs> กินเลย
เอา
<coughs> ไข่เป็ดเน่าทุกคนเลยไข่เป็ดย่างหัง
เออ
มาแบบอิ่มแล้วบ่อยากไปได้แล้วเพิ่น
เราเยอะข้าวแห้ง
จะไรแม่หาไม่ไม่อะไรสัก
อาหารมาแต่เลยอีกไหมล่ะ
หาไม่ไม่ โอ้ยแม่แหละ
เดี๋ยวมาเนี่ย
หาไม่หาไม่ไม่ แม่ก็ยังห้องได้อยู่ มาห้องมาโดน
เรามันเยอะจังก้อยอื่นนะ
โอ้ขี้งามมาดิเนาะหัวยามนี่ค่ะ
มาก็วนไม่แต่ขี้ดินนะ
อ่าลองดูนะ
ไม่หา
โอ้หมาจากวัดพานเนาะ บ่มีลูกมันบ่ ลูกมันบ่มีบ่ อ๋อเสียดายดิหมามันพานเลยคนนี้ ได้แลนตัวหนึง นะ อ๋อ เนาะ ตัวไง
ไปก่อนนะ
มาแล้วคนนี้ บ่แม่นเฮาหมานได้ คนบ่ได้หมานผู้ ได้พานใหญ่ผู้ ย่างผู้ ปัญหาก็ลงมา ในหาก็กินข้าวอิ่มก็สิลงมาพักผ่อนเปรเพิ่นลงมาเพิ่นได้ครับนะ อ่ะตอนนี้พากันแขวกินน้ำอิ่มแล้วคนนี้ หานอนพักผ่อนเล็กๆน้อยๆก่อนให้เวียกงานต่อทุกคน อ่ะมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ผมขอขอบใจเพื่อนทุกคนทุกคน หากชมคลิปแต่ต้นจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหม สำหรับคลิปนี้บายสบายดี